กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MiesniperTV นะครับ พบกันในเกมเศรษฐีครับ วันนี้เราจะมาสอนกับการปั้มโค้ดเชิญเพื่อนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงครับ เราถึงจะได้โค้ดแบบฟรีๆนะครับ โดยการปั๊มด้วยของตัวเองนะครับ ไม่ต้องให้เพื่อนเชิญนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ มาดูกันเลยโค้ดของผมนะครับ ตอนนี้ เข้าไปที่เล่นและส่งโค้ดให้เพื่อนนะครับ ส่งโค้ดเชิญเพื่อนเนาะ อ่ะกดเข้าไปครับ น่าจะมีอยู่สองงานนะสองฝั่งนะ เราก็ดูครับ อันนี้ผมส่งมาแล้วครับสิบครั้งก็รับ cover นะอันบนเนี่ยส่ง cover สิบครั้งนะครับ เราจะรับแสงแห่งเกียรติยศนะครับ อ่า ตามนั้นเลย แล้วที่สองนะครับ ส่วนที่สองเป็นส่งโค้ดให้เพื่อนนะครับ รับรางวัลเราก็ได้ของรางวัลตามนี้ครับ ผมส่งตอนนี้ผมปั๊มมาสองโค้ดละ อ่ะสิบครั้งก็รับตามนี้นะครับสิบครั้งล้มละลาย ยี่สิบครั้ง victory สามสิบครั้งก็ตามนั้นนะครับ อ่ะก่อนอื่นเราก็ทำการกดคัดลอกโค้ดของเรานะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ กดคัดลอกเสร็จแล้วก็ มาทำการกดอยู่ตรงที่มันข้างๆกับกล่องจดหมายนะครับอ่ะแล้วกดออกจากระบบเนาะ ออกจากระบบของตัวเกมนะครับ ที่เราล็อกอินไว้แล้วกดออกไปก่อนนะฮะพอกดปุ๊บมันจะเป็นนี้นะครับ อ่า มาดูเลยนะครับนะแล้วกดคำว่าเล่น แล้วก็กดล็อกอินแบบ จี ยู อี เอส ที นะครับ อันล่างสุดนะครับ อ่ะกดตรงนั้นเข้าไป โอเคครับ กดคำว่าล็อกอินครับ กดตกลง หลังจากนั้นกดยอมรับทั้งหมด แล้วก็กดคำว่ายอมรับสีเขียวอีกครั้งหนึ่งอ่ะโอเคครับ มันจะขึ้นให้เราแบบนี้ อ่าเราก็ใส่ชื่อไป เดาชื่อไปมั่วๆครับนะ อยากใส่ชื่ออะไรก็ใส่ไปครับ อ่า ใส่ไปครับ อ่ะไม่ได้ครับ เพราะว่าชื่อบางครั้งมัน มันดูจากอะไรก็ไม่รู้ครับ อาจจะเป็นภาษาด้วยฮะ แล้วกดไปมั่วๆก่อนครับ อ่ะได้แล้วครับ ชื่อนี้ แล้วแบบนี้นะครับ ปั้มโค้ดแบบนี้จะใช้กับ iOS นะครับ ของ iPhone นะครับ ได้นะฮะ อ่ะแล้วกดคำว่า next ต่อไปนะครับ เห็นไหมไอ้ที่มันขึ้นแสงๆโอเค ยืนยันไปครับ แล้วกดคำว่า next อ่ะกดตกลง แล้วกดไอ้ที่มันอยู่หลายๆ จุดแดงๆ เห็นไหมครับ ที่อยู่ข้างๆจดหมายอ่ะกดอีกครั้งหนึ่ง กดคำว่าตั้งค่าต่อ อ่ะแล้วกดคำว่าคูปองครับ อ่ากดคำว่าคูปองเนาะ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึง อ่ะแล้วกดเล่นและส่งให้เพื่อนครับ เห็นไหมเนี่ยเราคลิกที่นี่เพื่อกรอกโค้ดแล้วกดวางโค้ดที่เรากดคัดลอกมาตอนตอนแรกนะฮะอ่ะกดวางเข้าไป เรียบร้อยครับ หนึ่งโค้ดแล้ว แค่นี้ครับ ง่ายๆเลย หลังจากนั้นเราก็ลบเกมไปครับ ทำการลบเกมเนาะ เนี่ย กดเกมเศรษฐีแล้วก็ลบ แล้วก็เข้าไปใน Play Store ครับ Play Store ของเรานะ เนี่ย เข้าไป Play Store แล้วกดดาวน์โหลดมาใหม่ครับ เกมเศรษฐีนะครับ อ่ะ โหลดแล้วก็รอนิดนึงครับ อ่ะ โหลดไป อันนี้ก็ผมไม่ได้ทำข้ามนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะช้านิดนึง ก็ฟังๆไปก่อนนะฮะ อันนี้สำหรับสายฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ไปจ่ายค่าในการปั้มโค้ดนะครับ เรามาปั๊มเองเลยครับ มาแนะนำแนวทางนะครับ วิธีการในการทำนะฮะ ก็ดาวน์โหลดไปครับ อันนี้ก็ช้านิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย ผมไม่ได้ตัดในจุดจุดนี้ไปนะฮะ ยังไม่เสร็จเลย โอเคครับ ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดเปิดเข้าไปนะครับ ในเกม ไลน์ นะ กดอนุญาต พออนุญาตเสร็จนะครับ เราก็ทำการรอนะครับ อ่ะ ตามนี้นะครับ กดภาษาไทยไป ไม่อนุญาตให้ตามครับ กดไปครับ โอเค ยืนยันครับ ในการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ อ่า ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่เสียเวลาหน่อยนึงนะครับ อ่ะ เพื่อดาวน์โหลดข้อมูลทั้งหมดเนาะ อ่ะ ผมก็ดาวน์โหลดไปครับ อาจจะรอนิดนึงนะครับ ครับ ก็รอเกมโหลดนะครับ โหลดแป๊บนึงนะฮะ อ่ะ ดูเลยครับ เจ็ดสิบหก ละ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า อ่ะ รอไปครับ นานนิดนึงนะครับ ตรงนี้ กว่าจะได้แต่ละโค้ดนี่นานเหมือนกันฮะ โอเคครับ อันนี้ผมไม่ตัดออกเพื่อจะให้ดูนะครับ อ่า ให้มันดูเห็นๆกันเลยนะฮะ เดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เข้าใจครับ โอเคครับ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ไปแล้ว สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่งร้อย ครับ หนึ่งร้อย เป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นให้เรากดคำว่าเล่นนะครับ อ่ะ แล้วกดคำว่า ล็อกอิน ที่ G U E S T เหมือนเดิมครับ อันล่างสุดเนาะ กดตกลงไป ยอมรับ ยอมรับเสร็จแล้วก็รอครับ อ่ะ โอเค ใส่ชื่อเหมือนเดิมครับ กรอกชื่ออะไรก็ได้ อ่ะ โอเค ที่เรานึกได้ครับ ก็กรอกไปเลย อยากได้ชื่ออะไรก็กรอกไปครับ โอเคครับ กรอกไปเรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็โหลดนะฮะ เหมือนเดิม ยืนยันไป ตกลงไป แล้วก็ next อ่ะ ตกลงครับ กดข้างกล่องจดหมายอีกครับ เห็นไหม แล้วกดตั้งค่า คูปองเหมือนเดิม แล้วก็ เล่นและส่งโค้ดเชิญเพื่อนครับ แล้วก็กดคลิกโค้ดที่นี่เพื่อกรอกเชิญเพื่อนครับ อ่ะ วางโค้ดที่เราเคยกรอกครั้งที่แล้วครับ ลงไปเลย โอเคครับ กดยืนยัน แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นก็ลบเกมออกเหมือนเดิมครับ อ่า ลบเกมออกเนาะ โอเคครับ ลบแอปออกครับ แล้วก็ไปที่ App Store เหมือนเดิมครับ ไปที่ App Store เนาะ อ่า โอเค ดาวน์โหลดเกมเศรษฐีมาเหมือนเดิมครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วนไปวนมา วนไปวนมานะครับ จนกว่ามันจะครบตามที่เขากำหนดครับ เราอยากได้กี่โค้ดก็ทำไปเลยฮะ ก็เป็นการ อ่า ไม่ต้องให้คนอื่นส่งให้เรา หรือว่าไม่ต้องให้คนอื่นกรอกให้เรานะครับ เพราะว่าคนหนึ่งมันกรอกได้ครั้งเดียวนะครับ โค้ดนะครับ เพราะว่าจริง อ่า จริงๆเขาไม่น่าจะกำหนดให้คนโค้ดหนึ่งกรอกได้ครั้งเดียวเงี้ย มันควรกรอกได้หลายครั้งนะ จริงๆอ่ะ แต่คือสังเกตไหมที่เรากรอกเสร็จอ่ะ มันจะไม่สามารถกรอกโค้ดได้อีกแล้ว เพราะแล้วอย่างเงี้ย คนอื่นส่งโค้ดมาให้เรากรอก เรากรอกของคนอื่นไปแล้วอ่ะ เออ มันก็กรอกให้เขาไม่ได้ครับ กรอกกลับคืนไม่ได้เนาะ ก็ตัวเกมยังไงก็ไม่รู้ครับอย่างเงี้ย ดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ รอครับ ตอนนี้ รอไป รอไปยาวๆ โอเคครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อย อนุญาตเข้าไป กดเข้าไปอนุญาตเหมือนเดิมครับ อนุญาตให้เข้า เข้าถึงของเรานะครับ อ่า อาจจะช้านิดนึงนะครับ กลัวทุกคนไม่เข้าใจครับ ก็เลยแบบเอาช้าๆหน่อยครับ ภาษาไทยครับ กดไป รอ รอ รอโหลดข้อมูลครับ คือเกมนี้แบบยังไงก็ไม่รู้ครับ คือจะทำแบบให้มันดีๆสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับ มันมีช่องโหว่ช่องอะไรตลอดนะฮะ คือพัฒนายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเกมนี้ ผมก็เซ็งเหมือนกันนะ บางทีบางครั้ง อ่ะ ช้านิดนึงครับ อ่ะ กดยืนยันเข้าไปครับ ดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ รอครับ ได้แค่รอตอนนี้ ผ่านไปเลยดีกว่า โอเคครับ แปดสี่ละ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด โอ้ นับเกินฮะ กว่าจะได้นะครับ ดูดิ แต่ละโค้ดอ่ะ เราต้องมาทำอย่างเงี้ย ห้าสิบ ครั้งอะ ถึงเราจะได้ ทำกิจกรรม อ่า สำเร็จลุล่วงไปนะ ก็ล็อกอินครับ ตอนนี้เราจะมาล็อกอินไลน์นะครับ เพราะว่า เราจะกลับมาดูนะครับว่า ที่กรอกไปมัน มันได้ผลไหมนะ ผมมาเปิดให้ดูเลย ให้ทุกคนเห็นเลยว่าที่ผมทำไปที่ผมกรอกไปให้ดูอ่ะ มันจะขึ้นไหม นะ อันนี้ล็อกอินไลน์เหมือนเดิมนะครับ ในตัวเกมที่เราเล่นนะฮะ อ่า ผมมาเปิดให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อกัน ว่ากรอกมันปั้มโค้ดได้จริงๆอ่ะ อันนี้คือเกม ตัวเกมของผมนะครับ ก็กดมาที่กิจกรรมนะครับ เดี๋ยวมีอะไรให้รับ ไม่มีแล้วฮะ เผื่อมีฟุกฟุก สองสามร้อยเพชรมา อ่ะ มากิจกรรมครับ ล็อกอินนะครับ แล้วก็ส่งโค้ดให้เพื่อนนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นแล้วสี่ครั้งเห็นไหม จากของผมตอนแรกมีสามครั้งหรือสองครั้งนี่แหละ ผมกด ปั๊มไป ขึ้นมาแล้วครับ สี่ครั้งแล้วเห็นไหม เอาละครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้หรือว่า เห็นว่ามีความรู้หรือว่ามี ทำให้ท่านมีความรู้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ